สวัสดีครับนี่ร้าน Run Alarm นะครับเจ้าเดิมนะครับนะแต่รถนี้ไม่เดิมนะใหม่ล่าสุดเลย นะ New PCX สองพันสิบสี่ นะครับตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับสีแดง สีแดงนี่ตัวนี้จะเป็นแดงอมส้มนิดนึงนะครับอันนี้เป็นรถของอคุณต้นนะครับนะ มาติดตั้งสัญญาณกันขโมยตัว ทูเวย์ ตัวท็อปของเราเลยนะครับป้องกันการขโมยนะครับเพราะว่ารถ สวยๆแบบนี้นะครับคันหนึ่งเกือบแสนนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับ อ่าล็อกแบบมีเสียงล็อกแบบเปิดเสียงนะครับสามารถเเราเลือกได้นะครับ เวลาใครโดนรถนะครับอ่ามันก็จะมาเตือนเราที่รีโมทนะครับ นะสังเกตไหมครับมันจะเป็นการเตือนก่อนนะครับว่าอย่ามายุ่งกับรถเรานะครับมันจะร้องเนี่ยประมาณเนี่ยประมาณ สามถึงห้า วินาทีมันหยุดละแต่ถ้าเขาโดนเราอีกเนี่ยมันจะร้องต่อเนื่องเลยยาวไปเลยประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับแต่ถ้าเราแบบไม่ต้องการให้มันหนวกหูนะครับเราสามารถเลือกในโหมดปิดเสียงได้นะครับพอกดปุ๊บมันเข้าโหมดปิดเสียงเนี่ยเวลาใครโดนรถนะครับ นะฮะที่รถจะไม่มีเสียงนะครับมันจะมีเสียงที่รีโมทนะครับอ่ารีโมทมันร้องครั้งเดียวเนี่ยแสดงว่าเอ่อคนไม่ตั้งใจเดินชนนะครับแต่ถ้าเขาร้องต่อเนื่องเนี่ยแสดงว่ามีคนมายุ่งรถเราละนะครับแต่เราปิดเสียงเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้ามีใครแทงรูกุญแจเรานะครับรถมันก็จะดังขึ้นมาทันทีนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยว บีบเบรกให้ผมนิดนึงฮะ เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมปิดเสียงอยู่นะครับอ่า แล้วผมสาธิตในการแทงรูกุญแจปุ๊บหมุนสวิตช์ปุ๊บเปิด on ปั๊บระบบไฟวิ่งปั๊บกล่องเราจับได้เราดีดให้เองนะครับเป็นระบบเสียงเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็บล็อกการสตาร์ทไปเรียบร้อยไม่สามารถสตาร์ทรถเราไปได้นะครับปลอดภัยไร้กังวลนะครับไม่มีทางที่จะเอารถเราไปได้เลย นะครับแล้วก็มีค้นหารถมี ในโหมดค้นหารถกดเบอร์สี่นะครับ รถมันก็จะร้องขึ้นมานะครับ พอเจอแล้วเรากดปลดล็อกได้หรือว่ากดเบอร์สี่ค้างไว้มันก็จะดับลงนะครับแล้วก็ตั้งความ sensitive เนี่ยได้ห้าระดับนะครับตั้งได้ที่รีโมทเลยนะครับแล้วก็ ตัวรีโมทเดิมของทางรถนะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับ ผมจะ test ให้ดูนะครับนี่คือกุญแจนะครับนี่คือรีโมทนะครับ กดล็อกนะครับอันนี้คือของเดิมนะครับใช้งานปกตินะครับเวลาใครโดนรถก็จะร้องนะครับ ปีดปีดปีดอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าโดนแทงรูกุญแจนะครับ อ่าระบบมันก็จะตัดนะครับแล้วก็อ่าสตาร์ทได้นะครับ อ่ารบกวนพี่พี่ต้นบีบนิดนึงเนี่ย อ่าเห็นไหมครับนี่คือระบบเดิมของเขานะครับก็คือถึงล็อกยังไงนะครับโดนแทงรูกุญแจก็ก็หายนะครับนะครับยังไงก็ต้องระวังด้วยนะครับอย่าชะล่าใจนะครับว่าเอ่อมีรีโมทแล้วจะไม่หายนะครับโอเคแต่ถ้าของเราเนี่ย ล็อกแล้วนะครับผม test ให้ดูแล้วนะครับไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ นะครับเราบล็อกไว้เรียบร้อยแล้วสัญญาณก็จะร้องขึ้นมาทันทีนะครับ เสียงก็จะดังฟังชัดนะครับโอเคใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวท้ายเนี้ยสัมภาษณ์คุณต้นนิดนึงนะครับหลังจากที่เห็นสินค้าและการติดตั้งไปแล้วสวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมติดตั้งแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับกับสินค้า
รู้สึกโอเคมากเลยครับ
อ่า
ก็ หาข้อมูลมาเยอะก็คิดว่าที่ลาเอ่อ Run Alarm นี่ โอเคสุดครับ
อ่าก็คือติดตั้งไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าการเก็บสายเก็บงานก็โอเคเนาะ
ครับผมงาน
นะแล้วสินค้าที่ได้นี่ผมก็ test ให้ดูทุกขั้นตอน
ครับผม
นะครับว่าสตาร์ทไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่าเราเล่นมายากลกันนะฮะเราก็
ครับ ใช่
test ให้ดูทุกขั้นตอนนะครับว่าโดนแทงรูแจเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วเราก็มีมี ฟังก์ชันเสริมให้นะครับในการป้องกันการโจรกรรมอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ตรงนี้ผมไม่ขอเปิดเผยนะครับขอเปิดเผยให้กับเฉพาะลูกค้าดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัย
ครับผม
นะครับยังไงก็ขอบคุณคุณต้นมากเลยนะครับที่เลือกใช้บริการ Run Alarm เรานะครับโอเคครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับขอบคุณครับ
ครับผม